และสุดท้ายวันนี้ค่ะ
ครับ
เรามีสถาบันนิติวิทยาศาสตร์แต่สิ่งที่ภูมิใจที่สุดคือเรามีศูนย์พิสูจน์ศพนิรนาม
ครับ
เนี่ยคือเป็นสิ่งที่เราคิดแบบเป็นเหตุเป็นผลแต่ไม่ใช่เราเห็นไม่ใช่เขามาบอก
อืม งั้นแปลว่าในเรื่องของคดีเจนจิรา
ค่ะ
เปลี่ยนของตัวเรา
ค่ะ ใช่นะ
ถ้าสมมุติไม่เป็นเจนจิราล่ะ
ค่ะ
เชื่อไหมว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเป็นการทำดีเป็นการทำบุญหนึ่งแล้วส่งผลให้เราไปดีต่อได้
อันนี้เชื่อ 100% แต่คดีเจนจิราเนี่ยคือจุดเปลี่ยนค่ะ
ถ้าจะย้อนกลับไปก่อนคดีเจนจิราในสมัยเด็กๆหรือจนถึงในยุคหนึ่งเนี่ยเรามีความเชื่อเรื่องพระพุทธศาสนาเรื่องบาปเมื่อไหร่ฮะ
ตั้งแต่เล็กเป็นความเชื่อที่ถูกบังคับให้เชื่อไอ้เนี่ยมันน่าจะเป็นคำสอนที่เป็นแบบบังคับจำทำให้เรากลัวแต่ว่ามันฝังลึกการเขาเรียกสนใจในธรรมะคือผ่าศพศพแรกค่ะคือศพแรกเนี่ยก็คือมันทำให้เราเห็นเรื่องความตายคือประตูสุดท้ายก็คือว่าเป็นคนไข้ที่เรารักษาจังหวัดพิษณุโลกเขารักษาไม่หายส่งมารามาธิบดี
ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วมาตายถ้าเรารู้ว่าชีวิตสุดท้ายต้องมาตายเนี่ยเราจะไม่ส่งเขามา